ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ZN AUTO STRIKE แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและการนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับยานพาหนะทางบก ทางทะเลและทางอากาศที่เน้นการอธิบายเชิงลึกอย่างเข้าใจง่ายและครบถ้วน สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ขนาดมหึมาที่มีชื่อเสียงอย่างยาวนาน นั่นคือ CVN 75 หรือที่รู้จักกันในชื่อ USS Harry S. Truman ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตหนึ่งในเสาหลักสำคัญของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ CVN 75 ยังคงเป็นกำลังทางทะเลที่ทรงพลัง มีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ และเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวล้ำ CVN 75 ได้รับการออกแบบเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการปฏิบัติการทางอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นดิน การลาดตระเวน การควบคุมทะเล และการเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการเคลื่อนที่กลางมหาสมุทร ขนาดของเรือลำนี้ถือว่าใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยความยาวเกือบ สามร้อยสามสิบสาม เมตร กว้างประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เมตร และมีระวางขับน้ำมากกว่า หนึ่งแสน ตันเมื่อมองจากระยะไกล CVN 75 เป็นเหมือนเมืองลอยน้ำที่สามารถเคลื่อนย้ายไปยังภูมิภาคต่างๆ ได้อย่างอิสระ หัวใจสำคัญของ CVN 75 อยู่ที่ระบบขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์จำนวน สอง เครื่องสามารถผลิตพลังงานได้มหาศาลทำให้เรือลำนี้มีความเร็วสูงสุดกว่า สามสิบ นอตและมีพิสัยปฏิบัติการเกือบไร้ขีดจำกัดโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้ CVN 75 และเรือชั้นนิมิตลำอื่นๆ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องยาวนานกว่าทศวรรษ ในด้านการปฏิบัติการ CVN 75 มีความสามารถในการรองรับเครื่องบินรบได้มากกว่า เจ็ดสิบ ลำรวมถึง เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet อี เอ สิบแปด จี Growler อี สอง ดี Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์หลากหลายรุ่นระบบเครื่องยิงเครื่องบินหรือที่เรียกว่ากาตาเพาแบบไอน้ำสามารถทำให้เครื่องบินทะยานขึ้นจากดาดฟ้าได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ระบบเชือก Arresting Gear ใช้หยุดเครื่องบินที่ร่อนลงจอดด้วยความแม่นยำและปลอดภัย ดาดฟ้าบินที่กว้างใหญ่และมีการจัดการอย่างมีระบบทำให้ CVN 75 สามารถปล่อยและรับเครื่องบินได้ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านระบบป้องกัน CVN 75 ติดตั้งระบบอาวุธป้องกันหลายชั้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทั้งทางอากาศและทางทะเล ระบบ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส หรือ Phalanx Gatling Gun สามารถยิงสกัดขีปนาวุธและเป้าหมายที่เข้ามาในระยะใกล้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบยิงจรวด Sea Sparrow และ อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบหก Rolling Airframe Missile ที่เสริมการป้องกันจากภัยคุกคามระยะกลางและระยะไกล นอกจากนี้ยังมีเรดาร์ขั้นสูงระบบควบคุมการยิงและเซ็นเซอร์หลายชนิดที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างกรอบป้องกันที่แน่นหนารอบเรือ สิ่งที่ทำให้ CVN 75 โดดเด่นไม่ใช่เพียงแค่ขนาดหรืออาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังรวมไปถึงความสามารถในการเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการเคลื่อนที่ เรือลำนี้บรรทุกกำลังพลมากกว่า ห้าพัน นายประกอบด้วยเจ้าหน้าที่เรือลูกเรือและนักบินซึ่งทุกคนมีหน้าที่เฉพาะและประสานงานกันเพื่อให้การทำงานของเรือเป็นไปอย่างราบรื่น ภายในเรือยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน ทั้งห้องอาหารโรงพยาบาล สถานที่ออกกำลังกาย ห้องสื่อสาร และแม้กระทั่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถใช้ชีวิตได้ในระยะเวลาที่ยาวนานกลางทะเล เมื่อพูดถึงคุณสมบัติพิเศษในปี สองพันยี่สิบห้า CVN 75 ได้ผ่านการปรับปรุงด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสาร ทำให้สามารถเชื่อมโยงเข้ากับระบบเครือข่ายทางทหารระดับโลกได้ดียิ่งขึ้น การอัปเกรดระบบเรดาร์และการประสานงานกับดาวเทียมทำให้เรือลำนี้สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ไกลขึ้นและตอบสนองได้เร็วขึ้น ระบบควบคุมการบินและการจัดการดาดฟ้าถูกพัฒนาให้รองรับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่มีความต้องการเทคโนโลยีสนับสนุนมากกว่าเดิม CVN 75 ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการทูตเช่นเดียวกับเครื่องมือทางการทหาร การเคลื่อนพลของเรือลำนี้ไปยังภูมิภาคต่างๆ แสดงออกถึงอำนาจและการแสดงตนของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อ่าวเปอร์เซีย หรือภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทุกครั้งที่ CVN 75 ปรากฏตัวจะส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังต่อมิตรประเทศและคู่แข่ง อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือการฝึกซ้อมและการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพพันธมิตร CVN 75 มักเข้าร่วมการซ้อมรบระหว่างประเทศที่ต้องใช้ความร่วมมือระดับสูง ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพการรบแต่ยังเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทหารระหว่างประเทศพันธมิตรทำให้เรือลำนี้เป็นศูนย์กลางทั้งด้านพลังรบและด้านการทูต สำหรับสเปคหลักๆของ CVN 75 ที่หลายคนสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ความยาวประมาณ สามร้อยสามสิบสาม เมตร ความกว้างของดาดฟ้าบินประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ระวางขับน้ำมากกว่า หนึ่งแสน ตัน ระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์ สอง เครื่อง กำลังพลราว ห้าพัน นายความเร็วสูงสุดมากกว่า สามสิบ นอต รองรับเครื่องบินกว่า เจ็ดสิบ ลำ และติดตั้งระบบอาวุธป้องกันหลายชั้น ตามมาตรฐานของเรือบรรทุกเครื่องบิน ชั้นนิมิต เมื่อรวมทุกคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นขนาดที่มหึมาพลังงานขับเคลื่อนที่แทบไร้ขีดจำกัด ความสามารถในการรองรับการบินเชิงยุทธศาสตร์ ระบบป้องกันอันแข็งแกร่ง และความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ CVN 75 จึงยังคงเป็นหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลัง และมีบทบาทสำคัญที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบห้า และทั้งหมดนี้คือรายละเอียด รีวิวสเปค และฟีเจอร์ของ CVN 75 ในปี สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ZN AUTO STRIKE เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยี และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไป